ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็วันนี้ทำกับข้าวให้พ่อกินนะ พ่อไปใส่โมงมาได้ปลาขาวนะผมนะ ก็วันนี้ทำเป็นซอยจำคนนะคนลาวทำนะคือ เอาปลาขาวมาคนนะแล้วเล่แล้วเอาขี้มาทำเป็นน้ำจิ้มนะคนนะเขาเรียกน้ำจิ้มเลยนี่น้ำจิ้มนะคนนะ นี่น้ำจิ้มนะผมนะใส่ผักใส่นี่ใส่ข้าวคั่วนะไปต้มมันสุกผมนะแล้วก็ซอย แล้วก็เนื้อปลาแล้วก็ไปคั้นกับมะนาวไอ้คั้นกับไอ้มดแดงคนนะ คนลาวทำนะซอยจำนะคนนะเนี่ย ให้ดูปลาคนนะจะได้มาคนนะผมเล่นะ มา ดูว่าลืมเหรอ
ลืม
นี่คนปลาเราได้นะเนี่ยปลาขาว ที่เราได้นะอย่าลืมนะ นี่ เป็นปลาขาวที่ใส่โมมาได้เราไปซอยนะเนี่ย แล้วคั้นมะนาวคั้นไอ้มะแดงนั่นเนี่ยแล้วก็กินกับผักคนนะ นี่ แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง
ง่ายอยู่
คืนเดียวเจอยัง
ง่าย
ร้อย นี่คนนะเนี่ย เราจะชิมดูคนนะ นี่เราคั้นนะคนนะคั้นเนี่ย เนื้อสดๆเลยคน พ่อใส่หม้อสดๆเลย
มันដាក់តិចទៅអត់ចេះហើយ
นี่เนื้อสดเลยคนนะ สดๆเลย จ้วงเข้าไป ขมๆนะคนนะ เนี่ย ขมๆพี่น้อง ผักจำ
เรียงเตราเนี่ยพอดี
ผักเปรี้ยวๆผักนี้นะโคตรเปรี้ยวเลย คันมดแดงแบบ นี่คนนะเนี่ย เห็นปะ จ้วงเข้าไป ซอยจ้ำคนนะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย น้ำจิ้มก็ขมมากคนนะเอาขี้ปลาไปต้มให้มันสุกแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพริก หอมซอยอะไรใส่ไปคนนะ แซ่บจริงๆคนเด็ด มากินให้ดู น้ำจิ้มไหม เทจ่าจานจิ้มช้อนอ่ะ น้ำจิ้มมานะไปก่อน พอป่ะ น้ำจิ้มนะ แซ่บๆไปน้อง มันเหมือนกับซอยจุ๊นะเป็นปลานะเป็นปลาขาวนะ แต่เราคั้นทุกคนนะคั้นมดแดงนะเนี่ย จ้วงเข้าไป จ้วงเข้าไปคน1 2 3จัดไปคำนี้ FC ทุกท่านไม่ได้คิดนานคนนะงาบๆเนี่ย พี่จำ มาลืมมา แซ่บคน ลืมไปมีน้ำปะนะคนนะ น้ำหน่อยโคตรเผ็ดเลย โอ้ย เห็นไหม แซ่บๆ จังกว่า มาสิ
ตรงรังครองที่สุด
ถ้าตีก็ยังไม่ได้เลย ไปจูงไง
นะ
แซ่บทุกคน โคตรขมน้ำจิ้มขมมากคนนะ
ขึ้นว่าลุ เริ่ม
เออมา
ขึ้นตรงนี้ อร่อยกินไป
แซ่บคนแซ่บ เห็นไหม เห็นไหม
ขึ้น
ไม่ต้องลองนะ
หึ
แค่นั้นแหละ
กินไปละ เปล่า
แซ่บมากเลย มานั่ง ลองดู
เอาเลย
กินมะพร้าวเอามะพร้าวไปกินด้วยเรื่อง
ฮะ
มะพร้าวอยู่ตรงนั้นเอาไปกิน
ไหน
นั่นทางบ้านหน้าบ้านเมื่อกี้
แซ่บบน
เออมะพร้าวที่ บันไดนี่ที่เขาวางไว้
ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะ ก่อนนี้เป็นซอยจ้ำ ปลาขาวนะเนี่ยน้ำจิ้มกี้เพีย แซ่บหลายคน ก็ช่วงนี้ไม่ลงคลิปขออภัยทุกคนนะผมนะไปแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย แซ่บหลายพี่น้อง อย่างเงี้ยเจอกันนะผม